สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโหนกระแสแชร์ข่าว สรุปกระแสสั้นกระชับได้ใจความกับช่อง SatangMedia เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ห้าโมงครึ่งในเดือนมกราคมนี้กับสตางค์นะครับ วันนี้รายการโหนกระแสนะครับนำโดยคุณไก่ ภาษิตนะครับมาแทนคุณหนุ่มกรรชัยเนื่องจากไปกักตัวโควิด สิบเก้า ได้พูดถึงกระแสเรื่องของการลงนะหน้าทองครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเทรนด์ยอดฮิตในโลกโซเชียลนะครับได้มีการปิดทองเต็มหน้า หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะแบบนี้แล้วเนี่ยพระที่เป็นคนลงนะหน้าทองเนี่ยอุตริหรือไม่ อาศัยความเชื่อจากชาวบ้านเนี่ยมาหาเงินหรือเปล่า วันนี้เราจะมาพูดคุยกับกระแสนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยพระครูสมุห์นพดลปิยธมฺโมนะครับ ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดศาลารีนะครับ พระที่เป็นผู้ลงพิธีณหน้าทองในโซเชียลมีเดียอย่างที่เป็นข่าวทุกวันนี้นะครับ ซึ่งทางคุณไก่ ภาษิตนะครับก็ได้ถามพระท่านว่าอาจารย์เอาความเชื่อชาวบ้านเนี่ยมาหาเงินเข้าวัดจริงไหม พระท่านก็ตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยโยมหรือคนไทยเนี่ยมาขอให้อาตมาเจิมให้คือให้พระเจิมให้ จริงๆแล้วเนี่ยมันคือการเจิมให้เตือนสติ ไม่ได้มีการหลอกลวงหรือมีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าภาพที่ออกไปตามโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นการลงหน้าหน้าทองหลายคนก็ทึ่งเรื่องของการเอาทองมาไว้ที่หน้าแล้วก็ปิดหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีลูกศิษย์นะครับในวัดเนี่ยได้นิมนต์พระเจ้าอาวาสเนี่ยนะครับไปทำบุญบ้าน แล้วลูกศิษย์เนี่ยก็มีการนั่งสมาธิซึ่งปกติแล้วนะครับท่านเจ้าอาวาสเนี่ยก็จะให้โยมนะครับหรือว่าให้คนที่มาทำบุญเนี่ยมาสมาธิรักษาศีลห้ากันอยู่แล้ว พอจากนั้นเนี่ยลูกศิษย์ก็เลยขอให้พระท่านนะครับลงพิธีณหน้าทองให้ซึ่งความจริงแล้วนะครับเจ้าอาวาสท่านบอกว่าท่านยังไม่รู้จักเลยว่าลงหน้าหน้าทองคืออะไร เพราะท่านไม่เคยดูทีวีมาเป็นสิบสิบปีแล้ว ลูกศิษย์แกก็เลยเปิดวิธีการลงหน้าหน้าทองให้ โดยค้นหาจากออนไลน์เนี่ยนะครับอินเทอร์เน็ต แล้วก็ให้พระท่านดู จากนั้นก็ลองทำการมา ซึ่งทำแบบนี้เนี่ยจะเริ่มต้นจากการเจิมหน้าผากก่อน ซึ่งเริ่มต้นกันมาประมาณปีกว่าแล้วจากการเจิมหน้าผากก็เริ่มมาที่พิธีการลงหน้าหน้าทอง ซึ่งมาประมาณเดือนกว่าๆนะครับ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยก็กลายเป็นข่าว เนื่องจากว่าลูกศิษย์เนี่ยได้มีการนำทองมาให้นะครับ แล้วก็เขียนให้ตรงหน้าผาก พอลูกศิษย์มาทำเกิดความรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้น ก็มีการไปชวนเพื่อนชวนฝูงเนี่ยมาลงหน้าหน้าทองกันมากขึ้น มันก็เลยเป็นกระแสอย่างทุกวันนี้นะครับ ซึ่งทางพระท่านก็บอกว่าตอนที่มีการเขียนยันลงหน้าหน้าทองเนี่ยไม่ได้มีคาถาอาคมหรือการเสกเวทมนต์ใดๆทั้งนั้นนะครับ ท่านเขียนให้ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ไม่เกี่ยวกับณเมตตาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนเรื่องของการแปะทองพระท่านก็ไม่ได้มีให้ญาติโยมนะครับ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะมาให้ท่านลงเนี่ยก็จะนำทองมาให้อยู่แล้ว อย่างผู้หญิงเนี่ยหรือเป็นสีกาเนี่ยต้องนำมาเองเลยส่วนญาติโยมผู้ชายนะครับที่มาขอให้ท่านแปะบางคนไม่สะดวกแปะก็ขอให้ท่านแปะอันนี้ก็ได้ แต่ว่าต้องเอามาให้เอง เพราะว่าทางวัดไม่มีให้นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหลายคนก็ จะเข้าใจว่าการทำแบบนี้เนี่ยเพื่อณเมตตาหรือเพื่อใช้ไสยศาสตร์หรือไม่ แต่พระท่านยืนยันนะครับว่าไม่เคยนึกถึงเรื่องไสยศาสตร์เลย ที่เขียนลงไปในยันนี้คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้มาสัมภาษณ์อีกหนึ่งคนนะครับ คือคุณที คุณทีเนี่ยเป็นลูกศิษย์วัดนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่เริ่มขอพระท่านนะครับ ลงนะหน้าทอง เริ่มจากการเจิมหน้าผากก่อน ซึ่งคุณทีปกติแล้วเนี่ยแกก็ไปทำบุญที่วัดนี้ ไปนั่งสมาธิกับพระท่านเจ้าอาวาสนะครับ แล้วก็อยากจะได้เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจจากอาจารย์ ก็เลยลองขอให้เจ้าอาวาสเนี่ยลงนะหน้าทองให้ ซึ่งตอนแรกอย่างที่บอกนะครับว่าคือพระท่านไม่รู้จริงๆนะครับว่าลงอย่างไร คุณทีแกก็เปิดข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ แล้วก็ขอให้ลงให้ จากนั้นเมื่อลงนะหน้าทองปั๊บเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเป็นความเชื่อส่วนตัวของคุณทีนะครับว่ามั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างคุณทีเนี่ยแกทำงานธุรกิจที่ต้องไปเจอลูกค้าบ้าง เจอผู้ใหญ่บ้างทำแล้วลงนะหน้าทองแล้วรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้น จากนั้นรู้สึกว่าตัวเองมั่นใจ ก็เลยไปชวนเพื่อนๆฝูงๆมา ก็เลยกลายเป็นกระแสโซเชียลอย่างทุกวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่จะดังจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็มีคนเนี่ยไปทำพิธีนี้กับท่านนะครับ บางวันเนี่ยก็ได้เงินเข้าวัดนะครับ ประมาณหลักร้อย แต่หลังจาก สี่ห้า วันหลังจากที่มีโซเชียลเนี่ยลงไปในข่าวนี้นะครับ มีเงินเข้าวัดประมาณ ห้าถึงหกพัน บาท ซึ่งพระท่านบอกว่าไม่ได้มีการคิดค่าบริการแต่อย่างใดนะครับ ก็มีตู้ค่าน้ำค่าไฟที่แล้วแต่โยมจะศรัทธาบริจาคนั่นแหละครับ ก็นับจากตรงนั้นวันละประมาณ สี่ ห้า หกพัน บาท ตอนที่เป็นกระแสนะครับ แล้วคุณไก่ ภาษิตนะครับ ก็เลยถามทั้งพระท่านอาจารย์แล้วก็คุณทีว่ามันเป็นการตลาดหรือเปล่าที่ลงไปในเน็ตแบบนี้ พระท่านบอกว่าไม่เคยคิดถึงเรื่องการตลาดหรือปัจจัยที่จะทำเข้ามาตั้งแต่แรก สิ่งที่สนใจคือแต่ละคนเข้ามาแล้วก็มาขอให้ท่านเนี่ยแปะแผ่นทองให้ ตอนแรกท่านก็งงว่า เอ๊ะทำยังไง เพราะอย่างที่บอกไปท่านไม่รู้วิธีมาก่อน แล้วก็ไม่เคยจะคิดค่าครู อย่างที่บอกว่าใครจะบริจาคเท่าไหร่ก็บริจาคไปเลยนะครับ หลังจากนี้เนี่ยพระท่านบอกว่าก็หยุดทำพิธีนี้แล้ว แต่จะเน้นในการแสดงธรรมเทศนา มีการเทศหรือว่าสอนให้คนเนี่ยรู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือว่ารักษาศีลห้าและหลักธรรมต่างๆ มากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนคุณทีแกก็บอกเลยนะครับว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีการส่วนได้ส่วนเสียจากวัดนี้เด็ดขาด ดังนั้นก็ไม่รู้ว่าจะมาทำการตลาดแบบนี้เพื่ออะไร จริงๆเนี่ยอาจไม่ใช่แค่พระรูปนี้ ถ้าหากว่าพระท่านเนี่ยไม่ลงนาหน้าทองให้ คุณทีก็มีที่อื่นสามารถไปได้เหมือนกัน แต่หลักๆแล้วเนี่ยที่ชอบมาที่นี่เพราะพระอาจารย์จะสอนให้คุณทีเนี่ยฝึกนั่งสมาธิ ฝึกสวดมนต์ ฝึกรักษาศีลห้า จะเน้นให้เมตตา อย่าหลงทางเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อต่างๆ แต่เน้นการปฏิบัติธรรมเป็นเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจมากกว่านะครับมาดูอีกหนึ่งส่วนนะครับ ท่านเป็นนักวิชาการเกี่ยวกับทางด้านพระพุทธศาสนานะครับ อาจารย์จตุรงค์จงอาสาเนี่ย อาจารย์ก็บอกว่ามันก็คือความเชื่อส่วนหนึ่ง เรื่องของการใช้ทองเนี่ยหลักๆก็คือว่าเขาไม่อยากให้พระสงฆ์ถูกตัวสีกา ก็เลยนำทองเนี่ยมาลองไว้ แต่ไปไปมาๆเนี่ยยุคปัจจุบันกลายเป็นที่นิยม เพราะคนเห็นว่าการทำแบบนี้มันดูขลัง ก็เลยนิยมไปถึงเพศชาย ผู้ชายก็ลงนะหน้าทองไปด้วย บางคนก็ทำเต็มหน้า มันอาจจะทำให้ความต้องการทองมากขึ้น แล้วก็ทองเนี่ยแผ่นทองนะฮะ มีราคาแพงขึ้น ส่วนจะมองว่าผิดหรือถูกนั้น ในทางความคิดของทางอาจารย์จตุรงค์เนี่ยบอกว่าให้ดูที่เจตนา หากว่าการทำพิธีแบบนี้มีการคิดค่าบริการเบ็ดเสร็จต่างๆนานาหมื่นหนึ่งหลักพันหรือหลักร้อย อันนี้ถือว่าเป็นการนำเงินเข้าวัดและเป็นการหากิน แต่ถ้าหากว่ามีการลงพิธีแบบนี้มีการเจิมหน้าแบบนี้แล้วไม่ได้คิดราคาไม่คิดค่าบริการ แล้วแต่ตามกำลังศรัทธา และมีการแสดงหลักธรรมให้ฟังเพื่อนำไปปฏิบัติตามหลักถูกต้อง แบบนี้ถือว่าไม่ได้มีเจตนาเพื่อหากิน หรือว่าเป็นพุทธพาณิชย์เด็ดขาดนะครับ อันนี้คือในส่วนของทางอาจารย์จตุรงค์ แต่สุดท้ายแล้วอาจารย์บอกว่าถ้าอยากจะให้มีหลักเกณฑ์ว่าถูกหรือผิดเนี่ยต้องดูที่สำนักงานพระพุทธศาสนาเป็นหลักนะครับ จากนั้นรายการโหนกระแสก็เลยมีการติดต่อนะครับไปที่รองโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกับท่านสมบัติพิมพ์สอนนะครับ ท่านเป็นรองโฆษกนะครับ ก็บอกว่าทางสำนักงานได้ลงไปตรวจสอบที่วัดแล้วนะครับ แล้วก็ลงพื้นที่จริง และขอให้ห้ามทำพิธีกรรมนี้อีกต่อไปนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าไสยศาสตร์กับพุทธศาสนาเนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยมานานและบางคนเชื่อว่าการทำแบบนี้ทำให้ชีวิตดีขึ้น ซึ่งเป็นการกระทำของพระท่านเจ้าอาวาสท่านนี้เนี่ยทางรองโฆษกบอกว่าไม่ใช่เป็นการอุตริแต่อย่างใด แต่อาจจะเป็นการเกิดอาบัติเล็กน้อย แต่ไม่ถึงขั้นขาดความเป็นพระนั่นเองนะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับจะนำพิธีกรรมแบบนี้เนี่ยเข้าไปที่ประชุมมหาเถรสมาคมอีกครั้งหนึ่งอย่างเร่งด่วนนะครับ ในเรื่องของการกระทำพิธีต่างๆของพระสงฆ์ทั่วประเทศ เพื่อจะมีมติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะก็ต้องรอดูในอนาคตนะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถให้พระสงฆ์หรือไปขอพระสงฆ์ทำพิธีแบบนี้ได้อีกหรือไม่ แต่เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมครับสตังขอแสดงความคิดเห็นจากคุณผู้ชมนะครับว่าเป็นอย่างไรคุณเห็นด้วยไหมกับเรื่องความเชื่อนี้ว่าการลงนะหน้าทองเนี่ยจะทำให้ชีวิตดีขึ้น หรือใครไปลงมาแล้วมีประสบการณ์แบบนี้แล้วก็มาแชร์กันได้ใต้ล่างนี้นะครับนี่นี่ก็คือประเด็นต่างๆกระแสต่างๆที่เกิดขึ้นในรายการโหนกระแสนะครับซึ่งรายการโหนกระแสแชร์ข่าวก็สรุปมาให้แล้วหากคุณผู้ชมชอบการสรุปกระแสสั้นๆแบบนี้นะครับก็ติดตามได้ในรายการโหนกระแสแชร์ข่าวเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ห้าโมงครึ่งที่ช่อง SatangMedia ในเดือนมกราคมนี้แล้วเจอกันในกระแสต่อไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ